พี่กึ้งคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ได้มาร่วมงานเปิดตัวแอปพลิเคชันใหม่เป็นไงบ้างคะ
ครับเอ่อก็แอปพลิเคชัน BuddyThai ครับ ใครโดนบูลลี่ให้นึกถึง Buddy นะครับ ก็รู้สึกขอบคุณมาก รู้สึกดีใจว่าโครงการนี้ทำมาประมาณ สาม ปีแล้วทางกับกรมสุขภาพจิตนะครับ เพราะว่า เราได้อ่านข่าวเยอะ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องบูลลี่ เรื่องเอ่อการกลั่นแกล้งกันในตั้งแต่สมัยเด็กและก็เยาวชนเนี่ย ผมเชื่อว่าเด็กทุกคนเนี่ยเป็นผ้าขาว แล้วก็อยากจะเป็นคนดีทั้งหมดนะ ถ้าเกิดว่าเกิดการโดนรังแกกันโดนบูลลี่กันเนี่ยก็เหมือนผ้าขาวที่มีรอยดำ ต่อให้เขาเป็นคนที่เก่งมีความสามารถขนาดไหนเนี่ยถ้าเกิดจิตใจเขามีแผลในใจเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาได้ในอนาคต เราก็เลยอยากเป็นช่องทางหนึ่งที่จะทำให้ปัญหาในการบูลลี่เนี่ยหรือการโดนรังแกตั้งแต่สมัยเด็กๆเนี่ยลดลงนะครับ ก็เลยทำแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมา ก็ต้องขอบคุณทางกรมสุขภาพจิตด้วยที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ เพราะว่าเอ่อเป็นเรื่องละเอียดละเอียดอ่อน เราไม่สามารถที่จะไปช่วยคนได้โดยที่ไม่มีความรู้นะครับ ก็เอ่อองค์ความรู้ต่างๆที่อยู่ในแอปนี้ก็มาจากทางกรมสุขภาพจิตนะครับ ขอบคุณนายแพทย์ดุสิตด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็เปิดโครงการแล้วนะครับ ก็อยากให้น้องๆเนี่ย ทุกคนสามารถที่เข้ามาใช้ BuddyThai ได้เข้ามาดูว่าตัวเองเป็นยังไงนะครับ มีอารมณ์เป็นยังไง มีปัญหาอะไรไหม จริงๆ Buddy แอปไทยเนี่ยก็เล็งเห็นถึง สามปอด้วยกันนะครับปอแรกก็คือปอประเมินนะครับ
ค่ะ
คนที่เข้ามาในแอปเนี่ยก็สามารถที่จะประเมินความรู้สึกตัวเองได้ว่าเป็นแบบไหน หรือ มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ปอที่สองคือปอปรึกษานะครับ ใครที่มีปัญหาอะไรเนี่ยมันจะจะมีปุ่มพิเศษปุ่มหนึ่งนะครับที่สามารถกดเข้ามาและสามารถพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญได้เลย หรือจะส่งข้อความเป็นแชทกับทางเอ่อกับผู้เชี่ยวชาญก็ได้นะครับ นี่คือปรึกษา สามปอก็คือปอป้องกันนะครับ เพราะว่าเวลาเรามีการเช็คอารมณ์อยู่ทุกวันเนี่ยเราก็จะถามอารมณ์ตัวเองดูว่าวันนี้มีความสุขไหมหรือวันนี้โกรธโกรธเพราะอะไร พอ ใส่ข้อมูลลงไปแล้วเนี่ยแล้วเกิดว่าข้อความเหล่านั้นเนี่ยมาขึ้นเป็น alert ให้กับทางแพลตฟอร์ม เราก็สามารถให้ผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่เนี่ยเข้าไปคุยหรือเข้าไปป้องกันได้ ก่อนที่จะเกิดปัญหาที่ทุกคนไม่อยากจะเจอนะครับ
เอ่อท่านมีอะไรเสริมไหมคะ
อ๋อครับ อย่างที่คุณกุ้งคุณคุณกึ้งพูดอะนะครับว่าสามปอที่ว่านี่เหมือนเป็นประตู
ค่ะ
เพราะเราจินตนาการนะครับว่าถ้าเราเป็นเด็กที่ถูกบูลลี่นึกถึงตอนเราเด็กๆถ้าเราถูกรังแกเนี่ย เราไม่รู้จะไปปรึกษาใครนะครับปรึกษาครูก็กลัวมีเรื่องมีราวนะครับปรึกษาพ่อแม่ก็ไม่แน่ใจว่าพ่อแม่จะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีช่องทางแบบแอป Buddy เนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เด็กๆนั้นสามารถหาคำปรึกษาได้โดยไม่ต้องกังวลใจ แล้วก็การเก็บความลับอย่างที่ท่านผู้ว่าพูดถึงนะครับว่า confidentiality เนี่ยมันจะเป็นกุญแจสำคัญ ทีนี้ในเรื่องของบูลลี่เนี่ยมันจะมีคนสองคน คือคนทำกับคนถูกทำก็ไม่อยากให้ไปมองคนทำเป็นผู้ร้าย เพราะด้วยวิสัยเด็กอะครับจำนวนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะเป็นเพราะความชอบกระเซ้าเย้าแหย่เกินเลยนะฮะ โดยที่ไม่มีสิ่งที่เขาเรียกว่า empathy คือนึกไม่ออกว่าอีกฝั่งจะรู้สึกอย่างไร เพราะฉะนั้นผมว่าพวกเราทุกคนในอดีตก็คงเคยนะครับ บางท่านอาจจะเคยหยอกเพื่อนจนแรงไปแล้วเพื่อนโกรธอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะเป็นกลไกการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเรื่องบูลลี่เนี่ย สำหรับเด็กนะครับและเยาวชนเนี่ยอย่าอย่าไปมองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ร้ายนะครับ คนนี้น่าสงสารในคนที่บูลลี่นะครับ แต่คนกระทำเนี่ยมีทั้งแบบต้องฝึกฝนหรือบางทีแค่สอนเขานิดเดียวครับ ให้เขารู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราเขาก็ลดลงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องมือที่ที่เรากำลังพัฒนาร่วมกันระหว่างภาครัฐกับเอกชนเนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวช่วยที่ดี แล้วก็เป็นนิมิตหมายดีของสังคมไทยนะครับว่าต่อไปเนี่ยรัฐจะไม่ได้เดินโดยลำพังแล้วนะครับ จะมีเอกชนเข้ามาช่วย แล้วก็จะเป็นเอกชนที่ ไม่ประมาทนะครับ ไม่ชะล่าใจหาความรู้ก่อนแล้วค่อยช่วยอย่างนี้จะทำให้สังคมเราสงบขึ้น แล้วก็เด็กๆบ้านเราในอนาคตเนี่ยน่าจะเป็นเด็กที่มีสุขภาพจิตดีครับ
แล้วแล้วนอกเหนือจากนี้อาจจะมีแอปอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่าคะ
เอ่อลำพังที่คุณกึ้งว่าสามปอนี่มันจะต่อไปตัวอื่นได้ด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
เช่นประเมินแล้วตัวเองรู้สึกแย่โดยไม่เกี่ยวกับบูลลี่เนี่ยอาจจะต่อยอดไปได้ แต่ว่าตอนนี้เราคงโฟกัสเป็นจุดไปก่อนนะครับ เพื่อเพื่อเรื่องบูลลี่โดยเฉพาะก่อน
การเริ่มต้น
ครับ
อย่างแอปเนี่ยค่ะมีจุดเด่นทั้งหมดสามจุดด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
อืมมีอะไรบ้างคะ
หมายความว่าอะไรนะ
แอปเนี่ยค่ะมีมีความมีจุดเด่นอะไรบ้าง
คืออย่างที่บอกครับว่าหนึ่งเราประเมินความรู้สึกตัวเองได้คือเราเราถามแอปก็จะถามว่าวันนี้คุณมีอารมณ์เป็นแบบไหนก็จะตอบได้ว่าเอ้ยวันนี้สุขก็จะมีถามต่อว่าอ๋อสุขเป็นเพราะว่าเรื่องอะไรเขาสามารถที่ประเมินความรู้สึกตัวเองได้นะครับผมว่าวันนี้สิ่งสำคัญสำหรับเด็กและเยาวชนเนี่ยไม่ใช่เรื่องความรู้ความสามารถอันนี้เขามีแน่นอนด้วยเทคโนโลยีเนี่ยเขาสามารถเข้าถึงองค์ความรู้ได้ง่ายๆเด็กทุกคนเก่งหมดแต่สิ่งสำคัญเนี่ยที่เราต้องพัฒนาควบคู่กันไปคือจิตใจ ถ้าเราสามารถปกป้องจิตใจเขาให้เป็นจิตใจที่เป็นผ้าขาวหรือไม่มีรอยดำจากการโดนกระทำเนี่ยครับเขาจะเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถเป็นอนาคตของประเทศได้อันนี้เราเลยเล็งเห็นเป็นช่องทางหนึ่งที่อยากจะลดปัญหาที่เขาจะโดนโดนรังแกตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมีปุ่มที่บอกว่าสามารถปรึกษาจะมีเป็นปุ่ม emergency ที่สามารถกดปุ๊บก็จะเข้าสู่หากรมสุขภาพจิตทันทีสำหรับผู้เชี่ยวชาญที่สามารถพูดคุยได้หรือถ้า ไม่ได้ก็สามารถส่งข้อความหรือส่งแชทต่างๆที่สามารถไปพูดคุยได้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วเราก็ณเบื้องต้นเราอาจจะมีแบบมี reward ให้นะครับก็เอ่อก็ถ้าใครเข้ามากดแล้วก็บอกอารมณ์ตัวเองเพื่ออาจจะสามารถ ถึงระยะเวลาหนึ่งไปแลกสินค้าอะไรบางอย่างได้เพื่อให้เขารู้สึกว่าเอ้ยเข้ามาทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นอีกอีกส่วนส่วนหนึ่งที่เราคิดคิดไปด้วยในอนาคต
เอ่อตัวแทนของน้องๆ LAZ one มีอะไรอยากเพิ่มเติมไหมลูก
ครับก็ได้ครับก็อย่างที่บอกไปนะครับเหมือนแบบบางคนอย่างที่บอกเป็นผ้าขาวแล้วแบบอาจจะมีจุดดำๆแบบเป็นบาดแผลข้างในจิตใจบางคนอาจจะมีอยู่แล้วแต่บางทีเราอาจจะลดจุดดำนั้นออกไปไม่ได้นะครับผมแต่มันสามารถทำให้จุดดำนั้นมันจางลงไปได้ก็จริงๆผมว่าดีมากเลยครับแบบเป็นการวางรากฐานให้จิตใจสุขภาพจิตเราดีเราสามารถทำสิ่งต่างๆที่ยิ่งใหญ่ต่อไปได้เพราะว่าถ้าเรามีสุขภาพจิตที่ไม่ดีแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นปมในใจลึกๆที่จะมาทำให้ตัวเองดาวไปเรื่อยๆนะครับซึ่ง โหจิตจิตใจของเราก็เป็นรากฐานสำคัญในการที่จะทำอะไรหลาย ๆ อย่างเหมือนกัน ก็ถือว่าแอปนี้เป็นรากฐานที่ดีให้กับเด็กรุ่นใหม่แล้วก็คนในสังคมมาก ๆ เลยครับ ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยครับ
ครับครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ